สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นอกจากเงินแล้วเครื่องหมายตัว M ที่อยู่ในมือคือความสามารถพิเศษที่ท่านมีมากกว่าคนอื่น เมื่อเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจและเส้นวาสนามาอยู่รวมกัน จนทำให้เกิดตัว M ขึ้นบนฝ่ามือ ท่านไม่ชอบการทำงานในรูปแบบที่ถูกกำหนดให้ทำแต่จะดำเนินชีวิตไปในแบบที่ตัวเองชอบที่ไม่เหมือนใคร เพราะความเก่งในการใช้ความคิด ท่านจึงใช้ชีวิตไปในแบบที่แตกต่างจากคนอื่น ยิ่งใครมี M ขึ้นในมือทั้งสองข้าง เขาก็ยิ่งเป็นบุคคลที่มีลางสังหรณ์แม่นยำเอามากๆ จริงหรือไม่ กรุณาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม